สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนานาทุกคนมาพบกับผมในช่องจอเจ๋อ Channel วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ลอบนะครับเด้อมันนี่ก็เป็นไม้ของเฮาเป็นในสภาพนี้ นี่ครับนี่เป็นไม้ของเฮานะครับเด้อ นี่พามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศ กลับมาเบิ่งไม้แรกของเฮาเลย โอ้น้ำลด สูบน้ำเขาหน้า หืม ปลาขามหน่อยปลากระสูบหน่อยนะครับ หอยเพียบ เลยครับแต้มแรกของห้องมื้อนี้ ครับไปเบิ่งหมายถัดไปกันเลยครับ มีตัวนะครับ ปลากระสูบนะครับ ตัวใช้ได้เลย เก็บอีกหนึ่งแต้มนะครับ 2แต้มนะครับ ช่อนไซป๊อก ก็พอได้อยู่ครับ ไปครับ เพิ่มอีก2แต้มดูหลังต่อไปเลยครับ หมายนี้ลกมาก สั้นพร้อม อู้ เห็นไหมครับมาถึงก็ดิ้นเลยโหนี่ ตัวนี้เติบ ว้า ลื่น ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ ที่ตั้งชันมาก โอ้โห เดินลงมายังไม่ถึง ก็ดิ้นไปแล้ว ลอบกระจาย โอ้โห โอ้โห สองตัวนะครับ ไปสวยๆ สองแต้มสองแต้ม ได้การนะครับ ไปต้มแล้ว โอ้ ใช้ได้อยู่นะครับ คืออยู่ ขึ้นมาบนสันคลองนะครับมันชันเกิน ก็ได้เรื่องใช้ 4-5 ขีดได้อยู่ครับ นี่ พอดีครับพอดี สวยๆ นี่ก็ ตัวเล็กนะครับ ก็จะขอเก็บไว้เป็นตัวประกันก่อนเรายังได้กันไม่เยอะเลย เฮ้ย นั่นเป็นอย่าง โอ้โห มีเต่ามินิด้วยนะครับเต่าน้อย มันพันธุ์อีหยังที่ตัวหน่อย สีเขียวครับ ไปเอาลอบไปใส่ไว้ที่เดิมก่อนนะครับค่อยไปลุ้นหลังต่อไป ครับสรุปผลงานวันนี้ ได้ ไม่กี่ตัว พอได้ ต้มอยู่ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ